พบกับเวทีข่าวสุดสัปดาห์ ดิฉัน Dayana Bindin ข่าววันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข่าวแรกกันเลยนะคะ สงกรานต์ปี หกสี่ กทมเงียบเหงาไร้ผู้คน เหตุคลัสเตอร์ทองหล่อทำโควิดระบาดอีกรอบ บรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี หกสี่ พบว่าหลายแห่งไม่มีนักท่องเที่ยว ร้านค้าปิดทำการ เนื่องจากตรวจพบคลัสเตอร์ทองหล่อ ทำยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้น และสบคประกาศใช้มาตรการเข้มข้นขึ้นเพื่อระงับการแพร่ระบาดค่ะ
โดยบริเวณถนนข้าวสาร ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พบว่าร้านค้า สถานบริการ ปิดทำการเกือบทั้งหมด และไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เตรียมจัดกิจกรรมหรือจัดงานใดๆ ตามมาตรการของกรุงเทพมหานคร ขณะที่ศูนย์การค้าย่านสยามที่มักจะมีการจัดกิจกรรมทุกปี และเป็นแหล่งรวมตัวอีกแห่งหนึ่งของกลุ่มวัยรุ่น พบว่ามีประชาชนบางตากว่าปกติ จำนวนคนที่เข้าใช้บริการศูนย์การค้าย่านนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด พบเพียงพนักงานส่งอาหารเดลิเวอรี่ที่มารอรับสินค้า เนื่องจากประชาชนน่าจะเลือกใช้บริการลักษณะนี้มากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการออกจากบ้าน ส่วนประชาชนที่ต้องเดินทางมาทำธุระในย่านนี้ พบว่าทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างมิดชิด มีการเว้นระยะห่าง และปฏิบัติตามมาตรการรัฐอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกันกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ที่ปีนี้มีประชาชนบางตาไม่ครึกครื้นเหมือนที่เคยเป็นมา สำหรับการจราจรบนถนนราชดำริ ต่อเนื่องแยกราชประสงค์ พบปริมาณรถน้อย การจราจรเคลื่อนตัวได้ดี รถติดขัดตามสัญญาณไฟเท่านั้นค่ะ
ก็ตาม นอกจากเป็นเพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อีกสาเหตุที่กรุงเทพมหานครเงียบเหงา ผิดปกติก็เนื่องจากมีประชาชนส่วนหนึ่งได้ทยอยกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวปีนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้ส่วนมากจะเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปภาคเหนือและภาคอีสาน โดยเฉพาะถนนมิตรภาพที่มีประชาชนเริ่มเดินทางทยอยตั้งแต่วันศุกร์ที่ เก้า เมษายนที่แล้วค่ะ แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ดิฉันจึงอยากให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างมิดชิด มีการเว้นระยะห่าง ปฏิบัติตามมาตรการรัฐอย่างเคร่งครัด และเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดอย่างปลอดภัยค่ะ ใหม่ในเบรกหน้านะคะ